เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่าพญามาร นะเหล่า ต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลายนะมารต่างดาวพญามารต่างดาวทั้งหลาย นะเหล่า หมอผีร่างทรง นะเหล่าจอมขมังเวทจอมคาถาคมจอมไสยเวททั้งหลาย นะพระสงฆ์แม่ชี นักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลายเหล่าปอบพญาปอบทั้งหลาย นะเหล่าพรายโหงพรายเหล่าภูตผีปีศาจเหล่าอสูรทั้งหลายจิตญาณที่ มีอิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตามคุณไสยมนต์ดำคาถาคมนะสิ่งใดก็ตามที่ได้เคยใช้ ตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายอำนาจจิตฤทธิเดชอะไรใดๆก็ตามนะในการกลั่นแกล้งรังแกปิดกั้นปิดบัง กีดกันขัดขวางฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยวความคลี่คลายสว่างไสวในพระธรรมการบวชการสละการเกื้อกูลต่อศาสนาและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายหรือใช้ไปในการเบียดเบียนก่อความเดือดร้อนรำคาญให้หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายนะสร้างความชะงักงันสร้างความติดขัดข้องคา นะในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตก็ตามหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตามนะดลบันดาลนะให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยนะเกิดความติดขัดข้องคาในกายในจิตทั้งหลายนะเกิดความชะงักงันในกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลายเกิดการชะงักงันนะในการใช้ชีวิตทั้งหลายนะ จนไม่สามารถจะทำกิจในการโปรดสัตว์ได้อย่างปกติ นะสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ ตบะฌานญาณทั้งหลายในการสะกดกดข่มดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามเอาไว้เป็นท่าใช้งานนะเอาไปสอดแนมหาข่าวหาข้อมูลทั้งหลายนะเอาไว้ไปหลอกหลอน ผู้อื่นนะให้ต้องหวาดกลัวหวาดผวาวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ นะหรือว่าใช้ไปในการกลั่นแกล้งรังแกทำร้ายทำลายนะต่อคู่กรณีกรรมเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะให้ต้องบาดเจ็บให้ต้องล้มตายให้ต้องเกิดอุบัติเหตุนะบาดเจ็บ เจ็บตัวทั้งหลายทั้งหมดสิ้นสูญเสียทรัพย์สินเงินทองใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งมวลนะหรือสิ่งใดก็ตามนะที่เคยใช้ ภาคทิพย์ทั้งหลายนะไป คอย บังคับควบคุมผู้อื่นนะให้เป็นไปตามที่ตนต้องการทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ตบะฌานญาณในการสะกดกดข่มดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามเพื่อการดูดพลังชีวิต นะดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมีเอาเป็นกำลังแห่งตน นะใช้ไปคัดง้างกับพระธรรมใช้ไปทดสอบทดลองท้าทายกับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีนะในการเชื่อมจิตชักจูงจิตสะกดจิต นะ ผู้คนทั้งหลายให้ต้องเข้าไปหลงวกวน ในวิชาอวิชชาเดรัจฉานวิชาทั้งหลายในสิ่งที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมกลายเป็นความหลงมัวเมานะสร้างเป็นตำหนักสำนักลัทธินิกายใดๆก็ตามนะผูกมัดพันธนาการนะ เหล่าสาวกบริวารเอาไว้นะเพื่อความหลงวกวนเสริมกำลังแห่งตน นะเอาไว้ส่งเสริมทางลาภสักการะก็ตามลาภยศสรรเสริญก็ตามนะหรือพลังอำนาจทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น หรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ยาวิถีในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจ นะเราผู้คนทั้งหลายให้ต้องปฏิเสธปฏิฆะ นะ ออกห่างจากพระธรรมเกิดความกินแหนงแคลงใจเกิดความลังเลสงสัย นะเกิดความด่าทอ ประมาทปามาสนะลบหลู่ดูหมิ่นนะต่อพระสัจธรรมต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ใดๆก็ตามนะ การนำคำกล่าวร้ายทั้งหลายนะ คำโกหกหลอกลวงนะการใส่ร้ายป้ายสีใดๆก็ตามนะลงสู่ โซเชียลมีเดียนะสื่อสังคมทั้งหลายนะจนกลายเป็นการติฉินนินทาการเป็นการวิพากษ์วิจัยวิจารณ์ในวงกว้างสร้างความเสียหายต่อ วัดวาศาสนาต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ก็ตาม ปิดบังสรรพสัตว์ทั้งหลายนะให้ออกห่างจากความคลี่คลายสว่างไสวนะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ยานวิถีในการปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์นะหรือว่าเป็นญาติสนิทมิตรสหายคนคุ้นเคยคนรู้จักก็ตามนะ ในการทำให้เกิดความเข้าใจผิด นะก่อให้เกิดความเคลือบแคลงระแวงสงสัยก่อให้เกิด ความปฏิเสธปฏิฆะออกห่างจากพระธรรมออกห่างจากองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ ปิดกั้นทางลอดทางแก้ทั้งหลายนะ ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายต้องกลับไปหลงวกวนสารวนทุกข์ทรมาน นะอยู่กับ <coughs> ความหลงมัวเมาแห่งตนทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการ ทำลายนะในทรัพย์สิน ของวัดวาศาสนาก็ตามของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามนะก่อให้เกิดความสูญเสียในทรัพย์สินเงินทองนะไปแทรกซ้อนแทรกแซงเหล่ามิจฉาชีพเหล่าอาชญากรทั้งหลายนะให้มาหลอกลวง นะ ทรัพย์สินเงินทองจากหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะจนกลายเป็นความสูญเสียจนกลายเป็นความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทั้งหลายในทรัพย์สินเงินทองทั้งหลาย นะ สิ่งใดก็ตามนะที่ ได้เคยใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้ ในหน้าที่การงานนะในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้รับ นะในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต ในความสัมพันธ์นะในผลประโยชน์ทั้งหลายในตำแหน่งหน้าที่นะในความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ตามจนก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง แตกแยกแบ่งแยกขัดแย้งกันอิจฉาริษยาต่อกันและกัน นะใส่ความใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันก่อให้เกิด การเข็นฆ่าประหารทำร้ายทำลายซึ่งกันและกันด้วยกายวาจาใจก็ตาม นะจนกลายเป็นความติดขัดข้องคาไม่สามารถจะโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมีได้นะ สิ่งใดก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่าพญามารทั้งหลายเหล่า ต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลายมารต่างดาวพญามารต่างดาวทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะตลอดถึงบริวารที่พ่วงพันกันทั้งหมดทั้งมวลนะ กรรมใดๆก็ตาม ที่เคยกระทำทั้งหมดทั้งสิ้นนะให้ย้อนกลับสะท้อนกลับตีกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเรื้อรัง นะกลายเป็นความบีบคั้นกดดันกลายเป็นความทนได้ยากกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกลายเป็นความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ นะกลายเป็นพันธนาการกักขังสะกดกักขังตัวมันเองให้หมดกำลังหมดแรงนะสิ่งใดก็ตามที่เหล่าภาคหยาบทั้งหลายนะที่เป็นบริวารแห่ง เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารทั้งหลายนะเหล่า มารต่างดาวทั้งหลายนะต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลายพญามารต่างดาวทั้งหมดทั้งสิ้น นะได้เคยใช้เหล่าภาคหยาบทั้งหลายนะ ไว้เป็นหอกข้างแคร่ก็ตามนะเป็น กาฝากก็ตามนะการทำตัวเป็น สร้างปัญหานะให้กับภาพ ผู้โปรดสัตว์นะแล้วก็สังคมของผู้โปรดสัตว์โดยรวมนะ สร้างปัญหาสร้างเรื่องสร้างราวให้กับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ในทุกๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการลักขโมยก็ตามการเสพสุรายาเมาเสพสิ่งเสพติดทั้งหลายการค้าขายยาเสพติดการลักเล็กขโมยน้อย ใดๆก็ตามนะการโกหกหลอกลวงการฉ้อฉลคดโกง นะเงินทรัพย์สินเงินทองของเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะหรือว่าการ ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลในการหลอกล่อหลอกลวงเอาทรัพย์สินทรัพย์สมบัตินะจากภาคส่วนต่างๆเอาไปใช้เพื่อตนเองก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือว่าการ รบกวนรังควานในลักษณะอื่นก็ตามนะในการ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะเอาไว้เป็นสิ่งที่รบกวนรังควานเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะการสูบบุหรี่การ ใช้ สิ่งต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่ไม่เหมาะไม่ควรในวัดวาศาสนา นะให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บป่วยทุกข์ทรมานเรื้อรังร้ายแรงรักษาไม่หายบาดเจ็บล้มตายไปกับความเจ็บป่วยเหล่านั้น ทั้งหมดทั้งสิ้นนะกลายเป็นความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้ ในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้ในหน้าที่การงานในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตในความสัมพันธ์ต่อทุกๆภาคส่วนนะจนกลายเป็นความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทั้งหลายในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตกลายเป็นความเดือดเนื้อร้อนใจนะกลายเป็นความบีบคั้นกดดันทั้งการเงินก็ตามนะการเป็นการอยู่ทั้งหลายก็ตามนะความสัมพันธ์ทั้งหลายกับผู้คนทั้งหลายก็ตามนะ การสิ่งที่เคยโกหกหลอกลวงเอาไว้ฉ้อฉลคดโกงเอาไว้ก็ให้ย้อนกลับตีกลับนะเป็นกรรมวิบากเฉกเช่นเดียวกัน นะกลายเป็นความแตกแยกแตกสามัคคีกลายเป็นความทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งแบ่งแยกกันเองนะแล้วก็การเป็นความเคลือบแคลงลึกระแวงสงสัยในการ แตกแยก แตกสามัคคีต่อกันและกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจนไม่สามารถเป็นกำลังให้เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารอีกต่อไป นะสิ่งใดก็ตามที่เหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าซาตานทั้งหลายเหล่าพญามารทั้งหลาย นะเหล่าพญามารต่างดาวนะต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น ได้เคยดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมีไปจากภาคส่วนต่างๆเอาไปใช้เพื่อตนเองเอาไปใช้ในทางที่ผิดทั้งหมดทั้งสิ้นนะในการคัดง้างกับพระธรรมกับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยให้พลังอำนาจลาภยศสรรเสริญลาภสักการะต่อภาคส่วนต่างๆในลักษณะสัญญาปีศาจก็ตามให้ ลูกหลานบริวารเอาไปใช้นะในการก่อความปั่นป่วน นะก่อสร้างเรื่องสร้างราวสร้างความเดือดร้อนให้กับวัดวาศาสนากับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์หรือสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ตาม นะให้พลังงานเหล่านั้นทั้งหมดทั้งสิ้นนะสูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปนะคาถาอาคมเวทมนต์ทั้งหลายพลังอภิญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตามที่เคยใช้ ในทางที่ผิดนะก็ให้สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตานับแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ให้การสะกดการจองจำนี้มีผลกับทุกๆภาคส่วนนะนับแต่การบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสโส โสโส